ฮะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ไกลแค่ไหนจะเดินเดินไปไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel BANG SAY
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกเช่นเคยละครับกับ BANG SAY วันนี้ BANG SAY จะไปไหนครับวันนี้ BANG SAY จะไปรับประทานอาหารที่ร้านบ้านนก พิกัดของร้านนี้อยู่ที่บ้านทอนนะครับซึ่งเราไปกันหลายๆคนนะครับเดี๋ยวผมจะไปรอที่ร้านบ้านนกนะครับเพื่อที่จะไปดูอาหารนั้นมันอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อเราเดินทางมาจากสี่แยกบ้านทอนนะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับนี่ ยินดีต้อนรับ Welcome to บ้านทอนนะฮะเป็นจุดเช็คอินนะฮะแลนด์มาร์คสำหรับทะเลโคกเขียนนะฮะ จอดตรงนี้ก่อนเชียบ เข้ามาจอดตรงนี้ เพื่อเก็บภาพงามๆของทะเลบ้านทอนตอนนี้น้ำนิ่งครับ นี่คือบรรยากาศของ ชายทะเลของบ้านทอนนะครับ จะเป็นที่จอดเรือกอและในการจัดหาปลา แล้วก็เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ที่ทอดยาวไปทาง เขาเรียกว่าริมทะเลของบ้านทอนซึ่งมีระยะ สิบหกกว่ากิโลเมตรนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ผมรอที่จะถ่ายเครื่องบินนะฮะมันยืนอยู่บนนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะผมไม่รู้ว่าตารางบินเขาจะบินกันตอนไหนนะฮะแต่ที่นี่สามารถที่จะเก็บ บรรยากาศของการบินได้เลยนะครับ ก็เวลา take off หรือว่า landing เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูตรงนี้นะฮะว่ามันสวยงามขนาดไหนนะ เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่เลยเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้เขากำลังสร้างกันอยู่นะฮะ เรียกว่าเป็นสถานที่ จุดชมวิวนะฮะสามร้อยหกสิบองศาเลยก็ว่าได้นะครับเราจะเห็น เกาะเล่าปี่อยู่ไกลๆนะฮะ ที่นี่นะครับเป็นหมู่บ้านชาวเลนะฮะแล้วก็พี่น้องของเราที่บ้านทอนเนี่ยกำลัง ทำปลาเค็มอยู่นะครับเขาเรียกว่าปลานะ ปลาหลังเขียวใช่ไหม
ค่ะ
บ้านเราเรียกว่าอีเกตาเมนะอันนี้แชมป์มากเลย ท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วครับร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านนกนะครับมาถึงสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยคนเต็มร้านเลยดูเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมอาหารที่นี้การันตีครับท่านผู้ชมครับว่าอร่อยจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยนี่คือ มอต้าของเรานะครับนี่ สวัสดีค่ะมอต้า ฮารินิ่งวันนี้ได้กี่จานแล้ว
เออหลายจาน
เรื่อย
หลายจานแล้วเนี่ยสามร้อยกว่าจานต่อวันนะครับสามร้อยกว่าถ้วยนะครับโอ้ยเนี่ยของใครเนี่ย
แล้ว
ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่เอ๊ะ
นั่นอะไรอ่ะเนี่ย โอ
อ่าปูกั้ง
้ นี่นี่ปูอะไรนะ
ปูม้า
ปูม้านะอ่าปูม้าอร่อย
ครับ แล้วก็กั้งแล้วก็ปลาหมึก
เนี่ยกั้ง
ปลาหมึก
อ่าอันนี้กั้งนะ
ครับ
ที่นั่งอยู่บนโต๊ะนั่นลิงไง เอ้ามาด้วยเหรอ นะไม่ได้ดู อัสสลามุอะลัยกุม
ลีลาจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ชะนีค่ะไม่ใช่ลิง
อันนี้ชะนีใช่ไหม
นู่นนู่น
อยู่ไหน
ชะนีน้อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมากันครบเลย คนไหนพยาวานอน <laughs> มาแล้วอ้าวเบเป้งมาด้วย เนี่ยสไลกบโอ้กุศลามนี่นี่นี่ โอ้โหวันนี้นัดกันมาอันนี้
เบเซ่เบเซ่ไปถ่ายปลาหมึกก่อนตรงนู้นข้างในครัวนะที่เขาทำปลาหมึกนะ
ปลาหมึกไหน เนี่ย เดี๋ยวไปดูปลาหมึก เอาลูกจางงงke jauh
เออเออเออ
เออนี่ปลาหมึกอะไรเนี่ย Sotong ke apa ni?
เติม Ketupat torok.
Sotong tupak sorok.
Ha.
Aduh, besar-besar sotong ni ha.
Ha, ni tupak mando.
Eh, tupak mana?
Hmm.
อ๋อเนี่ย sotong นะเดี๋ยวเราจะกิน sotong กัน
แกเป็นคนสั่งไง สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนเลย
เดี๋ยวเรากิน sotong
แต่ว่า ไอ้ของอื่นนั้นเราสั่งหมดแล้ว
เรากำลังสั่ง
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
อ๋อสั่งก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
เออ ปลาหมึกอะไรเราสั่งหมดแล้ว
มีอะไรมั่งก๋วยเตี๋ยว
ปลาหมึกสั่งแล้ว อ่าพบกันเช่นเคยกับ BANG SAY
อย่าลืมสับตะไคร้
โอ้ยมาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้ว ท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เราสั่งเนี่ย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 
อาหาร
สั่งอะไรกันนะปลาหมึกเนี่ย
เครื่องเคียง
อ่าเอาปลาหมึกเนี่ยไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยมากท่านผู้ชมครับเนี่ย ดูนะ แต่รอบนี้ใส่ช้อนก่อนเพราะเพื่อนกินหมดแล้ว
ใส่ช้อนแล้วก็
ใส่ช้อนแล้วก็ใส่ปากครับ
โอโยอโย
ค่ะ แมลงวันเข้าปากค่ะ
<laughs> จริงเหรอ อร่อย อืมร้อน
อืม ร้อนมากเลยค่ะ
การันตีว่าอร่อยครับ
หมดใช่ไหมคะ
อร่อยจริง
นี่นี่
การันตี
นู่นนู่นแม่เป็งอร่อยมากเลย
การันตีว่าอร่อยจริงๆ นะพออิ่ม
อืม
นี่นี่นี่อะไรครับ
จะได้กินอย่าง
นี่พริกอืม
พริกน้ำส้ม
เป็นจะกินไม่หวาน
ใส่หวาน อืม
อ่า
ทานอาหารรสจัดนะคะ
รสอ่า <coughs> จัดเองอ่ะ รสจัดครับ
ปูเนื้อเยอะไหม
ชุดนี้เนี่ยมันซับเหงื่อไงเรากินแล้วแบบสบายมากเลยซับเหงื่อด้วยอร่อย
ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก <laughs>
เป็นไงคะพี่ปิ๊กอร่อยไหมคะ
นี่ คุณลิลลี่ จะมาเกลพาบิอยู่ยังลิลลี่มาเกวิดีโอกูบิสมิลลาห์
อะไรอ่ะ
โอเคค่ะ
ไปแลด้วยค่ะ
ไปไปหลังร้าน
เฮ้ยมัน มันออกออกไหม
ตาปลาหมึกกินตาปลาหมึก
ลิลลี่ ตาปลาหมึก
กินแล้วจ้ะ นะ นี่
อ่ะ
นวดปลาหมึกเขาไม่ให้กูกินอะไรอื่นนะ
นวดไม่ใช่นวด
นวด
นวด
เออเออ
<laughs> นวดเออ พูดว่าหนวดโอเค
นวดปลาหมึก
นวดปลาหมึก
ไปเป็นโคตรเอ้ยไปเซโคตรห่อหรือเปล่าคะเม็ดพริกอยู่ที่ปากค่ะ
นะ
นี่นี่นี่
อืม
นี่
อย่าให้
ปูปู
อย่าให้พี่ตาถ่ายนะเดี๋ยวมันไม่จ่าย
อือหือ
เออ
อืม
ปู เนื้อปูแน่นแน่น เน้นเน้น
อุ้ย
ก็กินยังไงนี่ นี่คืออะไรนี่
ไข่นะ ไข่ไหม
อ๋อไม่ใช่ หอม
พอปะ
มาตี
นี่มากะ
อะไรนี่เหรอ
อือหือ
อะไรอะ
ว่าจะกินมาที่เรียกไม่
เนื้อปู
ใส่นี้เลยเหรอ
เนื้อปู
เขากินยังไงครั้งแรกในชีวิตนี้
ต้องแกะอีกข้างก่อน
นึกตุ
อืม
อืมน่ากินมากเลย
อืม
ป้ามา
ตากินตาตามาจะตา
อืม
อืม
ตากะกินให้ดูหน่อย
แกะยากนะ
อ๋อกินให้ดูหน่อย
นี่เดี๋ยวให้พี่ตากินหน่อยนี่
ให้พี่ตากินให้ดูหน่อย
เออ
อืมวิธีกินที่ถูกต้อง
จ้ะอ่ะไป
อืม
นี่จะกินทั้งตัวแล้วผลไม่เป็นแกะไม่เป็น
อืม
กัดไปเลย
อ้าวเห็นหมดเลย
เห็นหมดเลยใช่ไหม
อืม
อืม
ทางนู้นใช่ไหม
ตั้งแต่พี่ลี่ยันพี่ตา
อุ้ยเซไม่เห็น
รีบ อ๋อกูจะกองกล้องนะจ๊ะ
เห็นเลยตรงกลาง
ตาฉันนึกว่าเธอโกงเลยนะ ของเอลี่ดายาวมาทำไมของฉันสั้นนะ
ก็ตามตัวไง
ก็ของเวเซสั้นไง
เอาไปแกะเอง
ฮะ
อืมมาสิ มาดูว่าอร่อยนี่นี่นี่
อืม
ไม่ดีอันนี้เอาเอ้ยเบนเจอ
นั่นแหละ
มาสิ
เบเซ่เอาช้อนแป๊ก
จะกินกับอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
จอแหละ
เขาให้น้ำจิ้มมัน
น้ำจิ้ม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมอะไรวะแล้ว
มือตกกระปรก
ท่านผู้ชมก็นี่นี่นี่เนี่ย
เอาลูกขอใกล้ๆได้ไหมอะ
อืม
ไม่ทันแล้ว
ก็ได้พาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูนะฮะในเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในตำบลโคกเคียนแล้วนะครับยังไงอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เยอะๆนะครับกับ BANG SAY นะครับแล้วก็วันนี้ สวัสดีครับ